สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นตอนของการ demo การใช้โปรแกรม ArcGIS ArcMap ดึง Google นะ Google Tile ซึ่งประกอบด้วย Google Satellite Google Hybrid Google Street หรือ Google Terrain เข้ามาเล่นได้นะครับ มีทั้งตัว Imagery ปกตินะครับ แล้วก็ตัว Google Terrain นะครับที่เราใช้กันบ่อยๆ ในเรื่องของระดับความสูงต่ำ มักจะเป็นพื้นที่แสดงภูมิประเทศ อันนี้ Google Street Google Satellite แล้วก็ Google Hybrid นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการอย่างง่ายๆนะครับ ตอนนี้ไม่ยาวมาก ซึ่งเราสามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับ โดย ทุกท่านสามารถที่จะเปิดตัว Google Map เข้ามาใน ArcMap ได้โดยตรงนะครับ ซึ่งมันจะมีปลั๊กอินอยู่ข้างใน ArcMap อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเมนูลัดนะครับ ที่เราไม่ต้องเขียนสคริปต์อะไรมากนะครับ ดังนั้นเราก็เข้าไปที่เมนูไฟล์แล้วก็เปิด ArcGIS Online ได้เลยนะครับ ใน ArcGIS Online ตรงนี้ก็จะมีคนที่จะปล่อยหรือแชร์ข้อมูลต่างๆนะครับ นะให้เราได้เลือกใช้งานนะครับ เช่นเราสามารถเลือกดูได้ว่าตัวไหนมีเรตติ้งมีอะไรอย่างไรนะครับ คราวนี้เราก็จะไปที่ตัว Google Tile Layer นะซึ่ง Google Tile Layer ก็จะมีคนที่ ปล่อย อตัว Map Google นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าผลิตเมื่อปี สองพันสิบหก นะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ สามารถเลือกใช้ได้แล้วก็กดที่ Open ได้เลย นะครับ ง่ายๆ แบบนี้นะครับ แผนที่ Google ก็จะมาปรากฏนะครับ ในตัวโปรแกรม ArcGIS ArcMap Windows ตัวนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเราอยากจะไปที่พิกัดไหนเราต้องจำ location ให้ได้ นะครับ นะถ้าเราจำได้เราก็กรอกพิกัดไปเลยว่า latitude longitude เท่าไหร่นะครับ สมมตินะครับเป็น decimal degree นะครับเราก็เลือกเป็น decimal degree แล้วก็กรอกกรอก longitude สมมติ นะ หนึ่งร้อยจุดห้าห้า สมมตินะครับ สิบสี่จุดศูนย์ห้าห้า อ่าผมก็จะซูมเข้าไปตัวนี้นะครับ แล้วก็กด zoom to บริเวณนี้นะครับ พอเราได้เราก็สามารถที่จะเลือก ซูมเข้าไปในตำแหน่งที่ เราต้องการมากขึ้นนะครับ นะครับ อยู่ตรงไหน ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ใกล้ๆแถวปทุมธานี นะครับ สมมุติว่าผมรู้ว่าอยู่บริเวณที่ใกล้ๆธรรมศาสตร์เราก็เลือกไปเลย เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็จะเก็บค่าเป็นในลักษณะของ Google Tile เนี่ยถ้าเรา double click ที่ Data Frame นะครับ Coordinate System ตอนนี้ที่แสดงผลของเขาเองเขาก็จะเลือกเป็นตัว ดับเบิลยู จี เอส แปดสิบสี่ เป็น Web Mercator นะครับ แต่ขณะเดียวกันมันสามารถ Project on the fly นะครับไปในที่ต่างๆได้ ตัวอย่างเช่น เราก็สามารถที่จะ add แผนที่กทมมานะครับ ที่เราเคยดาวน์โหลดคราวที่แล้วนะครับ ในวิดีโอชุดก่อนๆนะครับพอเรา add เข้ามานะครับ เราก็ลอง zoom to layer นะครับ เราก็จะพบว่าแผนที่ตัวนี้ของเราก็จะ project on the fly ไปยังตัว Google หรือเราอยากจะให้ตัว Google ย้ายกลับมาหาตัว Datum ของ Layer เราเราก็ไปเลือกที่ Layer ถ้า Layer เรามี Datum นะครับ ก็เป็น ดับเบิลยู จี เอส แปดสิบสี่ แล้วก็ Apply นะครับ เพราะฉะนั้นตัว Map ตอนนี้ก็จะกลายเป็นระบบ Grid ยู ที เอ็ม นะครับ ให้เราใช้งานละนะครับ ให้เราใช้งานละ เห็นไหมฮะ เราก็จะอ่านค่าข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเลข Grid ยู ที เอ็ม ได้อย่างสะดวกเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับงานในการแสดงผลของเราได้หลายแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Terrain Google Street นะครับ Google Satellite แล้วก็ Google Hybird Map นะครับภายใต้บน shapefile ที่เราจะจำลองข้อมูลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่เดี๋ยวเราจะใช้ในการต่อยอดกับแอปพลิเคชันอื่นๆต่อไปนะครับ ก็ลองเอาไปพลิกแพลงใช้งานให้เกิดประโยชน์ดูนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ ไว้เราเจอกันในวิดีโอตอนหน้าครับ